ครูบาฉันอะไรครับ ฉันข้าวไม่สิบปีนะครูบุญ ข้าวไม่สิบปีเป็นยังไงครับครูบา ข้าวไม่สิบปีเป็นข้าวที่เก็บไว้ไม่นาน เป็นข้าวไม่เน่าไม่เสีย และไม่มีเชื้อราไม่มีเชื้อโรคนะ แล้วข้าวสิบปีล่ะครับ ครูบาฉันไหมครับ ครูบาไม่ฉันข้าวสิบปีนะ เพราะครูบาไม่อยากป่วย ไม่อยากเป็นโรค พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อโรคยปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ข้าวสิบปีเป็นข้าวเก่ามากๆ มีสารเคมีสารพิษ และเชื้อราเชื้อโรคมากมาย ใครจะกินก็กินไปนะ แต่ครูบาไม่ฉันไม่กินหรอก ครูบาฉันข้าวไม่สิบปีดีกว่านะ ครับครูบา สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องไม่ประมาท คนฉลาดกินอาหารเป็นยารักษาโรค แต่คนโง่กินเชื้อรา กินเชื้อโรค กินสารพิษเป็นอาหารนะ สาธุ สาธุ